ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบบ่ายของลูกแก้วผ่าปัง วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่าย วิ่งรูดศูนย์กับสอง ฟัน ศูนย์ เจาะศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง ชุดสามตัว หนึ่งศูนย์สอง แนวทางหุ้นเกาหลีวิ่งรูดหกกับห้า ฟันหก เจาะหกห้า หกสอง ห้าสอง ชุดสามตัว สองหกห้า แนวทางหุ้นจีนรอบบ่าย วิ่งรูดสี่กับเจ็ด ฟันสี่ เจาะสี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดแปด ชุดสามตัว แปดสี่เจ็ด แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่าย วิ่งรูดสองกับศูนย์ ฟันสอง เจาะสองศูนย์ สองสี่ สี่ศูนย์ ชุดสามตัว สี่สองศูนย์ แนวทางหุ้นสิงคโปร์วิ่งรูดสี่กับหนึ่ง ฟันสี่ เจาะสี่หนึ่ง สี่แปด หนึ่งแปด ชุดสามตัว แปดสี่หนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ